ถ้าถามว่าทำไมละครเรื่องนี้ต้องมีคนตาบอดทำอาหาร คือละครเรื่อง Sweet Sensory อยู่ในโครงการ Drama for All ซึ่งเราก็เลือกที่จะนำเสนอเรื่องราวของคนตาบอด เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในสังคมระหว่างคนพิการกับคนที่ไม่พิการนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วคนในสังคมเนี่ยจะมีคำถามว่าคนตาบอดเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนตาบอดทำอะไรได้หลายๆอย่าง ถ้าฝึกฝนเรียนรู้นะครับ
น บอใบไม้ลอลิง สนอหนูสบสระอะบอใบ
สิ่งต่างๆที่คนตาบอดทำได้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่ไม่แตกต่างจากคนทั่วไป
ฉันติดอักษรเบรลไว้ให้ด้วยนะ
แต่ที่เราเลือกให้ตัวละครในเรื่องซึ่งก็คือตัวนางเอกนะฮะอยากทำอาหาร ก็เพราะว่าการทำอาหารเนี่ยต้องอาศัยหลายทักษะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนทั่วไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวทุกคนเตรียมมะขามเปียกมาใส่หม้อนะครับ ถ้าเกิดก้อนใหญ่ไปเนี่ยให้ฉีกเป็นขาดครึ่งหนึ่ง จะได้ละลายได้ง่าย
ทีนี้ก็คงไม่ต้องจินตนาการนะครับ ว่าสำหรับคนตาบอดแล้วเนี่ยต้องอาศัยความพยายามมากขนาดไหน
จากนั้นเติมน้ำลงไปให้เต็ม ก่อนที่จะตั้งหม้อบนเตาก่อน
ละครเรื่องนี้นะครับมีความตั้งใจที่ทำให้สังคมที่มีความแตกต่างหลากหลายนะครับ โดยเฉพาะคนพิการกับไม่พิการเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็มีความเข้าใจกันมากขึ้น เนื้อวัวมะพร้าวกะทิเครื่องแกงกะหรี่ แป้งคลุกมันกับขนมปัง และก็หวังว่าจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเนี่ยอยากทำอาหาร เพราะว่าอาหารนะครับเป็นพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว